สวัสดีชาวหมีมูฟวี่ทุกคนครับ ไม่ได้ลงคลิปกันนานเลย กลับมาในวันนี้เนี่ยเราจะขอพูดถึงข่าวใหญ่ที่ทุกคนน่าจะได้เห็นกันทั่วอินเทอร์เน็ตแล้วแหละครับ กับการประกาศแผนการต่างๆ ในอนาคตของทาง Disney ทั้งหนังใหญ่หนังเล็ก ซีรีส์ต่างๆเนี่ยเรียกได้ว่ายิ่งใหญ่อลังการงานสร้างแบบสุดๆครับ ซึ่งในตอนแรกเนี่ยผมก็คิดว่าอยากจะพูดถึงทุกอย่างที่เขาประกาศออกมาเลย แต่คิดว่าหลายๆคนก็น่าจะทราบรายละเอียดกันเกือบหมดแล้วแหละครับ วันนี้ผมก็เลยอยากจะขอพูดในส่วนที่ผมคิดว่ามันเป็นไฮไลท์แล้วก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจจากการประกาศในครั้งนี้ โดยจะมีอะไรบ้างเนี่ยเราไปดูกันเลยครับหนึ่งคือการประกาศช่วงเวลาครับที่ชาวเอเชียหรือว่าไทยเราน่าจะได้ดู Disney Plus รอกันมาอย่างยาวนานแล้วแหละครับกับแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งของทาง Disney ที่ตอนนี้เนี่ยเปิดให้บริการในหลายประเทศในฟากตะวันตกไปแล้ว ส่วนทางบ้านเราเนี่ยก็อาจจะต้องรอกันอีกสักนิดครับ แต่ว่าก็ไม่นานแน่นอนครับ โดยคาดว่าช่วงที่เราน่าจะได้ดูกันก็คือช่วงกลางปี 2021 ครับ ซึ่งก็หวังว่าจะไม่มีการเลื่อนอะไรอีกนะครับ เพราะว่าคอนเทนต์ต่างๆที่ประกาศออกมาเนี่ยมันก็น่าสนใจมากจริงๆ แล้วก็คุณภาพการถ่ายทำที่ได้เห็นจากตัวอย่างก็ถือว่าไม่ธรรมดาครับ เรียกได้ว่าเทียบหนังโรงได้เลยแหละ 2 ก็คือเรื่องราวของ Star Wars นั่นเอง ดูเหมือนว่าแฟรนไชส์ Star Wars เนี่ยจะเป็นหนึ่งในสิ่งที่ Disney เนี่ยนำมาชูโรงไม่ต่างอะไรกับเหล่าฮีโร่ของทาง Marvel เลยแหละครับ ถ้าดูจาก list plan ในอนาคตนะครับ มีหนังหรือว่าซีรีส์ที่จะถูกสร้างโดยเป็นเรื่องราวในจักรวาล Star Wars เนี่ยเกือบ 10 เรื่องครับ แต่ที่ผมสนใจมากๆเลยก็คือซีรีส์ของ Obi-Wan ครับ ที่จะได้เฮเดน คริสเตนเซนเนี่ยกลับมารับบทดาร์ธเวเดอร์ด้วย ก็ไม่รู้ว่าจะตื่นเต้นหรือยังไงดีเหมือนกันนะครับ เพราะว่าโผล่มาเนี่ยเขาก็ใส่หน้ากากอยู่ดี แต่สิ่งนี้เนี่ยมันเหมือนเป็นการยืนยันครับว่าซีรีส์เรื่องนี้จะถูกสร้างอย่างแน่นอนหลังจากที่มีข่าวสร้างไม่สร้างมาหลายครั้งครับ ในที่สุดตัวละครที่ผมชอบมากๆใน Star Wars อย่าง Obi-Wan ก็จะได้กลับคืนจออีกครั้ง แค่นี้ก็พอใจแล้วแหละครับ ต่อมาก็คือ Star Wars ภาคหลักครับ หรือว่าภาคที่จะฉายในโรงแล้วก็เป็นจักรวาลหลักด้วย ก็ได้ผู้กำกับแล้วแหละครับ อย่างไทก้าไวติติ ที่ก็ไม่รู้จริงๆเหมือนกันครับว่ามันจะออกมาเป็นแบบไหน แต่จากการที่เขาสามารถทำให้หนังอย่างจอครับที่ผมเนี่ยกึ่งหลับกึ่งตื่นทั้ง2ภาคแรก มาเป็นหนังที่ดีมากๆในภาคที่ 3 ได้ก็ถือว่ามันน่าสนใจเหมือนกันกับ Star Wars ที่เราจะได้ดูจากผู้กำกับคนนี้ และท้ายที่สุดครับขอแทรกเข้ามานิดนึงก็คือหนังอย่าง Star Wars Rogue Squadron โดยผู้กำกับ Patty Jenkins ครับถ้าไม่คุ้นชื่อนี้เนี่ยก็ขอให้รู้ไว้เลยนะครับว่าเธอคือคนที่กำกับ Wonder Woman ทั้ง2ภาคนั่นเอง แต่นั่นเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่น่าสนใจที่สุดนะครับ ที่น่าสนใจที่สุดก็คือสิ่งที่เธอพูดในคลิปล่าสุดที่เป็นทีเซอร์ของภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ เราเนี่ยจะได้รู้เรื่องราวส่วนหนึ่งในชีวิตของเธอ เรื่องจริงครับเธอเป็นลูกสาวของทหารอากาศที่ต้องเห็นพ่อตัวเองนั้นออกไปขับเครื่องบินรบในทุกๆวัน เธอหวังทุกวันให้พ่อของเธอนั้นกลับบ้านมาอย่างปลอดภัยจนกระทั่งวันหนึ่งที่พ่อเธอไม่ได้กลับมา เรื่องราวที่เกิดขึ้นกับเธอในวันนั้นเธออยากจะนำความรู้สึกตอนนั้นครับนำออกมาถ่ายทอดให้กับผู้คนทั่วโลกได้รับรู้ตลอดชีวิตของเธอนั้นเฝ้าค้นหาเรื่องราวที่ใช่ เรื่องราวที่จะสามารถถ่ายทอดความรู้สึกนี้ออกมาได้แต่เธอไม่เคยเจอมันเลยครับจนกระทั่งวันนี้ Star Wars Rogue Squadron นี่คือเรื่องราวที่เธอเลือกครับที่จะใช้มันเป็นตัวกลางในการเล่าความรู้สึกของเธอออกมา แหมแค่ฟังคำโปรยเนี่ยผมก็อยากดูแล้วแหละครับเพื่อนๆล่ะคิดเห็นยังไงกันบ้างครับ 3 ก็คือ Fantastic Four ครับกลับมาอีกครั้งกลับมาอีกแล้วครับกับฮีโร่ที่ควรจะดังจะดีมาตั้งแต่แรกแต่ก็เจ๊งไปซะทุกรอบหวังว่าครั้งนี้เนี่ยจะไม่เป็นแบบนั้นแล้วนะครับที่ผมหยิบเอาเรื่องนี้มาพูดแยกเนี่ยก็เพราะว่าผู้กำกับของเรื่องนี้ครับโดยคนที่ได้รับหน้าที่กำกับดูแลเรื่องนี้ก็คือจอห์นวัตหรือคนที่กำกับ Spider-Man 2 ภาคล่าสุดที่เราได้ดูกันนั่นแหละและถ้าเกิดว่าใครเนี่ยดูช่องเราตั้งแต่แรกๆหรือว่าตามเรามานานแล้วก็จะรู้ครับว่าผมเนี่ยชอบ Spider-Man ทั้ง 2 ภาคนี้มาก Fantastic Four ก็เลยเป็นอีกเรื่องนึงที่ผมเริ่มจะคาดหวังแล้วแหละครับก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแนวของผู้กำกับเนี่ยจะเข้ากับหนังอย่าง Fantastic Four หรือเปล่ายังไงก็คงต้องรอติดตามกันต่อไปครับ สุดท้ายครับ The Falcon and the Winter Soldier WandaVision และ Loki หัวข้อสุดท้ายกับซีรีส์เรื่องแยกของเหล่าสมาชิก Avenger แล้วก็ Loki โดยจาก 3 เรื่องนี้ที่ผมสนใจมากที่สุดก็น่าจะเป็นเรื่องแรกนี่แหละครับหรือก็คือ The Falcon and the Winter Soldier ที่เป็นแบบนั้นก็เพราะว่าจาก trailer ตัวอย่างที่ผมได้ดูเนี่ยคุณภาพการถ่ายทำมันดูจะเกินซีรีส์ไปไกลเหมือนกันครับก็เลยรู้สึกสงสัยแล้วก็อยากพิสูจน์ครับว่าฉากที่เราเห็นทั้งหมดเนี่ยมันคือทั้งหมดที่มีในเรื่องแล้วหรือว่าเป็นแค่น้ำจิ้มเท่านั้นเรียกว่าอยากพิสูจน์นั่นแหละครับและในส่วนของโลกิเนี่ยก็น่าจะออกมาในแนวผจญภัยกึ่ง comedy เช่นเคยครับจากที่ดู trailer แล้วก็ไม่ค่อยได้ข้อมูลมากสักเท่าไหร่แต่ว่าฉากที่น่าสนใจจริงๆก็คือตอนจบครับที่โลกิเนี่ยถูกดูดหายไปจากประตูที่น่าจะเปิดมาจากมิดการ์ดซึ่งถ้าเกิดว่าตามไทม์ไลน์หลักแล้วมันได้แตกไปแล้วใช่ไหมล่ะครับดังนั้นก็คงได้เห็นการเปิดมิติใหม่หรือว่าการย้อนเวลาในเรื่องนี้อย่างแน่นอนครับ นี่ก็คือคร่าวๆจากทาง Disney ที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นไฮไลท์น่าสนใจของข่าวทั้งหมดส่วนเพื่อนๆคิดเห็นยังไงหรือว่าอยากพูดถึงข่าวไหนอะไรเป็นพิเศษก็สามารถพูดคุยแล้วก็คอมเมนต์บอกเราไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยmheemovieต้องขอตัวลาไปก่อนแต่ว่าก่อนจะจากไปเนี่ยอยากจะขอบอกว่าวันพฤหัสที่ 17 นี้ช่วงบ่ายๆเนี่ยรอรีวิว Wonder Woman 1984 กันได้เลยพวกเราได้รอบสื่อแล้วอย่างแน่นอนครับ confirm ไปแล้วดังนั้นใครที่รอดูรีวิวหรือว่ามันจะได้กี่คะแนนmheemovieช่องนี้กด Subscribe ไว้ได้เลยแล้วรอดูรีวิวได้เลยครับสำหรับวันนี้หมีมูฟวี่ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ